สวัสดีครับ สามดาวกันสาดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งเชือกผ้าใบกันแดด โดยวิธีการติดตั้งนั้นสามารถนำไปใช้กับผ้าใบอะไรก็ได้นะครับ โดยวิธีการทำในวันนี้เราจะยึดตัวผ้าใบกับตัวชายคาบ้านก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเหล็กด้านบนที่เรายึดผ้าใบเราจะต้องให้เหล็กนั้นเลยออกจากผ้าใบประมาณ ห้าถึงสิบ เซน ส่วนเหล็กข้างล่างเป็นเหล็กแป๊บประปานะครับ ก็จะให้ยื่นออกมาด้านละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซน โดยเราจะต้องเจาะรูใหญ่ๆไว้สำหรับร้อยเชือกที่เหล็กด้านล่างด้วยนะครับ ข้างละรู หลังจากนั้นเหล็กด้านบนนั้นเนี่ยเราจะติดรอกไว้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ สกรูที่เราจะใช้วันนี้นะครับ จะเป็นสกรูปลายแหลม ใช้สำหรับเจาะไม้โดยเฉพาะนะครับ ถ้าสำหรับชายคาบ้านคนไหนเป็นเหล็ก เราก็จะใช้สกรูอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ยเราจะติดตั้งหัวกับท้าย แล้วก็ตรงกลางช่วงละหนึ่งเมตร สำหรับวิธีการร้อยเชือกนะครับ เราจะเริ่มร้อยจากด้านที่มีรอกสองตัวก่อน โดยร้อยเชือกผ่านรอกทั้งสองตัวนี้ไป ไปยังรอกอีกฝั่งหนึ่งที่มีหนึ่งตัวนะครับ แสดงว่าในการทำผ้าใบหนึ่งผืนนั้น เราจะมีรอกทั้งหมดสามตัวในการทำงานนะครับ ด้านหนึ่งจะมีสองตัว และอีกหนึ่งด้านก็จะมีหนึ่งตัวครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราดึงเชือกลงมาด้านล่างนะครับ ตรงแกนเหล็ก แล้วเราก็เริ่มพันเชือกเข้าไปข้างในนะครับ เมื่อเราพันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำปลายเชือกของเราสอดเข้าไปที่รูที่เราเจาะเอาไว้นะครับทำปม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะยัดกลับเข้าไปในรูของเหล็กเหมือนเดิมนะครับ สังเกตเห็นว่าเชือกนั้นนะครับจะอยู่ตรงฝั่งด้านในตัวบ้านนะครับ หลังจากนั้นตรงที่พันเชือกเราจะดึงลงมาจากตรงระหว่างรอกทั้งสองตัว ดึงลงมาแล้วก็ถือไว้ก่อนแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มพันเชือกเข้าไปที่แกนของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทำแบบเดียวกันเหมือนกับอีกข้างหนึ่ง โดยที่พอเราพันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำปลายเชือกของเราสอดเข้าไปในรูที่เราเจาะเอาไว้ ทำปมแล้วก็ยัดเชือกกลับเข้าไปในรูครับ จะสังเกตเห็นว่าเชือกอยู่ฝั่งไหนนะครับ ผ้าใบก็จะหมุนขึ้นทางนั้น โดยจากในคลิปนะครับ ผมจะให้เชือกอยู่ฝั่งในบ้าน เวลาหมุนมันก็จะขึ้นจากตัวในบ้านเป็นหลักนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็กด subscribe ช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ และวิธีการติดตั้งสามารถติดต่อได้ตามช่องทางข้างล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ